สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ผมมี BMW นะครับ E36 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ เครื่อง 1,800 cc นะครับ คันนี้ก็โฉมหน้านะครับ ที่เขาเรียกกันคือ BMW ตัวนกแก้วนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็เหมือนมีจมูกนะครับ มีดั้งนะครับ ตัวนี้ เป็นยุค 90 แท้ที่กระแสกำลังนิยมนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมเครื่องยนต์ 4 สูบ 1,800 cc รถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ คันนี้เปลี่ยนเครื่องช็อตเดิมนะครับ เปลี่ยนเครื่องตัวเดิม cc เท่าเดิมนะครับ ภาษีก็เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าภาษีเนี่ยมันจะคำนวณจาก cc รถนะฮะ ภาษีปีรถด้วย cc รถด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดเนาะว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้าง รถคันนี้เก็บงานตัวไหนบ้างทำอะไรไปบ้างแล้ว ลูกค้าซื้อไปต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ผมจะมาอัปเดตรถสวยๆให้ FC ทุกคนได้รับชมกันนะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าของตัวรถ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็ชิลๆนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆอ่ะคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 1,800 ซีซีนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดนะครับ ว่ารถคันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมตัดมาจากพี่เอกภูริพัฒน์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเห็นรถมันสวยดีจริงๆอ่ะผมอยากได้รถแกนะ ตั้งแต่Honda Accord งูเห่าอ่ะตัว G6 อ่ะตัวนั้นปี 99 อ่ะผมอยากได้มาขายให้ลูกค้าเพราะว่ารถแกก็สวยนะครับ คันนี้ เครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 1,800 ซีซีนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นยังไม่ใช่พัดลมไฟฟ้านะ พัดลมก็จะเป็นพัดลมหน้าเครื่องอยู่ คือเป็นฟรีปั๊มอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นเก่ามันก็จะออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ให้ตากล้องนะครับ ถ่ายให้ดูห้องเครื่องนะครับ โดยรวม ห้องเครื่องจะยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ห้องเครื่องจะยังไม่ทันได้ล้าง เดี๋ยวผมให้ดูแบบสดๆเลยนะครับว่า ห้องเครื่องไม่ล้าง มันจะได้รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันจะซึมตรงไหนบ้างนะครับ แต่จริงๆอ่ะเครื่องตัวนี้แห้งนะ เครื่องแห้งดูดีๆนะครับ เครื่องยนต์แห้งมากนะครับคันนี้ดูแลนะครับในส่วนของหัวเทียน4หัวนะครับ ดูแลไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ระบบแอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ระบบแอร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้ดูแลในส่วนของ Air 4 เรียบร้อยนะฮะ Air 4 เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบอัดอากาศอะไรก็ปกติหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เบิกใหม่มือ2นะครับเบิกเชียงกงนะครับตัวนี้ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับหน้าเนี่ยก็จะมีไลท์คานบ้างเป็นปกติอยู่แล้วนะครับว่ารถเนี่ย มันเคยทำสีมารอบนึง นะครับ เคยทำสีมารอบนึงนะฮะดูก่อนนะฮะสีมีกระเทาะออกมานะครับ สีกระเทาะออกมาเพราะว่าเคยทำสีแล้วหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยฮะ รายงานแบบละเอียดกันไปเลยนะครับแต่ว่าดูยังไงว่ารถเคยชนหนักหรือไม่หนักเรามาดูข้างในนะครับ
เบ้าโชค
เบ้าโช้คนี่ฮะเบ้าโช้คเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คยังสวยอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับเรามาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาของตัวรถเนี่ยเบ้าโช้คก็ยังเดิมสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ครอยต่อยังสวยงามอยู่นะครับรถคันนี้ไม่เคยตัดต่อนะครับคันนี้ ก็ถือว่ายังสวยนะครับ อาจจะมีไร้คานบ้างบางๆเป็นเรื่องปกตินะครับของรถมือสองมีโดนบ้างนิดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับแต่รถหน้าสวยนะครับ ตัวถังก็สวยไม่ใช่หน้าสวยอย่างเดียวตัวถังก็สวยนะครับคันนี้เป็นสีน้ำเงิน อ่ะได้ทำฝากระโปรงสีดำมานะครับฝากระโปรงสวยนะ ฝากระโปรงก็จะเป็นออกสีดำอ่ะ
มันไอ้คันเนี้ยคันล่า
เหมือนเนื้อคันทาร่า เนี่ยฮะเป็นคล้ายๆเป็นเม็ดทรายนิดนึงก็คือเป็นดีไซน์ของเนื้อสีนะครับเนื้อสีสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตำหนินะครับ ตำหนิเดี๋ยวผมอธิบายรอบๆตัวถังก่อนตำหนิเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับมุมซ้ายเดิมนะครับสวย ดูดิ ตัวถังสวยนะ
ครับ
ตัวถังสวยครับ รถพับเดิมเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมนะครับไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับอันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะครับ
ขวามือขวา
มุมขวามุมขวา มุมขวาสวยงามนะครับ
อาร์คเนี่ย
รถเม็ดอาร์คเดิมนะครับสวยเรียงสวยใสเลยนะครับก็คือเป็นเม็ดอาร์คการเชื่อมอาร์กอนจากโรงงานของ BMW นะครับตัวนี้ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบ สวยนะ
มีเครื่องพยาบาลด้วยเนี่ย
อันนี้มีนะ
เออ
ของยุโรปรถยุโรปอันนี้เครื่องพยาบาลกล่องพยาบาลผมไม่รู้นะ
เนี่ย
มันน่าจะหายไปบ้างแล้วแหละเพราะว่ารถมันหลายปี
เอา
กล่องเปล่า
มีแค่กล่องก็รอแล้ว
<laughs> อันนี้กล่องพยาบาลครับ ยุค90ของยุโรปมีนะครับเครื่องมือ เรามาดูเครื่องมือ เครื่องมือน่าจะอยู่ครบนะ อันนี้เป็นเครื่องมือในการ service ของคู่ตัวรถของ BMW นะ ของตัวรถของรุ่นของเขาเลยนะครับนี่เหล็กลากอะไรก็ยังอยู่นะครับ คู่ตัวรถของ BMW เลยนะครับ อ่ะสวยนะครับ นี่ฝาหลังนุ่มนะ
นุ่ม
ฝาหลังดูจาก ร่องรอย เส้นสายนะครับก็ยังสวยงามอยู่ เปื้อนนกหน่อยนะ
ยังไม่ได้ละ
เปื้อนขี้นกหน่อย นะฮะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้ ประตูนุ่มนะครับ ประตูยังนุ่มนะครับประตูนุ่มทุกบานนะครับประตูปิดสนิททุกบานนะครับเพราะว่ารถเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับดูฝั่งนี้นะครับเสา เม็ดอาร์ก็ยังอยู่นะครับ คือจะเป็นแบบนี้ทุกบานนะครับประตูทั้ง4ด้านนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะฮะผมการันตีนะครับไม่ดึงนะ BM มันดึงยากครับ BM มันดึงยากแล้วก็ดึงกลัวขาดนะที่สำคัญนะผมก็ไม่อยากจะดึงเท่าไหร่นะฮะแผงประตูสวยงามครับทั้ง4บาน แผงประตูสวยงามทั้ง4บานครับประตูก็ภายในประตูเนี่ยสีเดิมนะ ตรงนี้สีเดิมก็คือทำแต่รอบนอก รถ30ปีมันต้องทำอยู่แล้วครับรถ30ปีเซ็นทรัลล็อกใช้ได้นะ แผงประตูฝั่งนี้ครับตัวนี้จะเป็นกระจกไม่ใช่ไฟฟ้าทั้ง4บานนะ จะข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับคู่ตัวรถนะฮะส่วนข้างหลังไม่ใช่ไฟฟ้า นะฮะก็ถือว่าสวยใสนะครับ อ่ะ โอเค สวยมากนะครับ ประตูยังสวยนะครับภายในคอนโซลสวยนะครับเดี๋ยวดูคอนโซลก่อน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับ เกียร์ธรรมดา5 speed คอนโซลสวยใสนะครับคอนโซลสวยมาก เกียร์ธรรมดา5 speed กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบนะครับกระจกไฟฟ้าเดี๋ยวผม test ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผม test ให้ดู กระจกระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับเดี๋ยวผมถ่ายตำหนิให้ดูทีหลังครับ ตำหนิของรถคันนี้มีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีหลังอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดราคาตอนนี้เลยแล้วกัน 89,000 บาทครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเดี๋ยวมาต่อรองกันหน้างานได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำข้อตกลงกันนะครับว่าจะได้ราคาไหนสภาพรถแบบไหนนะฮะเพราะรถคันนี้มันมีส่วนของต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับผมต้องดูแลอะไรบ้างนะครับผมต้องดูแลลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ด้านในครับสวยมากนะครับด้านในเนี่ย ดูจากพวงมาลัยนะครับยังไม่ลอกเท่าไหร่นะฮะพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเกียร์เนี่ยไม่มีหลุดไม่มีหอนไม่มีดัง อัตราเร่งดีครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะสตาร์ทง่ายครับรถสตาร์ทง่าย เซ็นทรัลล็อกดัง
ค่อยแก้ แก้อยู่แล้ว
ไม่มันต้องปลดล็อกก่อนไง
อ๋อ นี่ไม่ได้กด
อ่ะ ยังไม่ได้ปลด อ่ะเกียร์ธรรมดา5 speed แอร์หนาวนะคันนี้ระบบแอร์เซตใหม่ทั้งระบบนะครับระบบแอร์ไล่ใหม่ทั้งระบบนะฮะแล้วก็ตัวนี้ ต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าล็อกเดิมมันหลุดมันหักบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะต้องแก้ไขเดี๋ยวลูกค้าต้องแก้ไขนะครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็น
แอร์เย็นเร็ว
สตาร์ทแป๊บเดียวเย็นเลย ตรงนี้ลูกค้าก็ต้องแก้ไข ตรงนี้ก็ต้องแก้ไขนะครับ
ว่าทำไมนิ้วเร็วจังเลย
<laughs>
ไปไหน
อ่ะโอเคเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ประตูกระจก เดี๋ยว test กระจกก่อน นี่ฮะกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ทั้ง2บานนะครับถ้าเป็นไฟฟ้านะฮะ เนี่ยฮะ ไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง2บานนะครับฝั่งนี้ก็ใช้ได้ครับกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ทั้ง2บานนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมโอเคมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับระบบไฟฟ้าส่วนเรือนไมล์นะครับบอกตำแหน่ง บอกความเร็วบอกวัดรอบนะครับใช้งานได้ครบนะครับ ดูฮะ เนี่ยฮะ ใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็บอก ปริมาณน้ำมันนะครับอันนี้คือใช้งานได้ดีเลยนะใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้ครบนะครับไม่เลขไม่แตกนะครับไมล์ก็ยังสวยอยู่นะครับ
สวยอะรุ่น
ความร้อนปกตินะครับไมล์ความร้อนปกติไมล์สวยอยู่แล้วถ้า BMW นะฮะ BMW เนี่ยออกแบบได้สวยนะคลาสสิกนะฮะเขาจะมันจะครองความคลาสสิกตั้งแต่รุ่นเก่าๆไปยันรุ่นใหม่อะนะครับ อ่ะ ดูตำหนิของรถนะครับ ตำหนิของรถมีตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะครับ ยังไงอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนครับอ่ะตอนนี้เลยนะครับอันดับแรกเลยดูจากสีนะครับสีเนี่ยขัดปัญญามาให้แล้วทั้งคัน สีขัดปัญญามาให้แล้วทั้งคันดูฮะ นี่ฮะมีตำหนิ พองบ้างนิดหน่อยครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็นี่ฮะรอยเม็ดหินนะครับตำหนิ นะฮะเนี่ยฮะ บ้างนิดหน่อยครับเล็กน้อยนะครับโดยรวมสี 85% นะครับ สี 85% นะครับเงา วาวเงางามนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ กระจกตรงเนี้ยผมขาย 89,000 นะครับผมเปลี่ยนให้นะครับ 89,000 ผมเปลี่ยนให้หัวเกียร์ที่มีการหลุดลอกนะครับผมเปลี่ยนให้นะครับหัวเกียร์ผมสั่งซื้อมาแล้ว แล้วก็โลโก้ BMW นะฮะโลโก้ BMW เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะฮะสั่งมาให้ละ2ตัว นี่ฮะ โลโก้สั่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ คันเกียร์ หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ผมจัดสั่งให้นะครับตัวนี้ จัดสั่งให้ นะครับคันนี้ดูแลในส่วนของ ผมอธิบายไปแล้วเนาะปั๊มติ๊กด้วยนะครับปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่เยอะนะคันนี้ก็ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับประตูปิดนิ่มนะครับปิดนิ่มทุกบานนะครับประตู4บานปิดนิ่มนะครับ คันนี้นะครับ เป็นยุค 90 แท้นะครับปี 1992 นะครับตัวนี้ปี 1992 ผมขายในราคาที่ 89,000 บาทนะครับรถคันนี้ผมดูแลแล้วนะฮะเดี๋ยวในส่วนที่สึกหรอหรือว่าในส่วนตำหนิอะไรต่างๆเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็คลิปนี้ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง 168 Channel นะครับเดี๋ยวผมดูแลลูกค้าถึงใจแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้รถพร้อมใช้ช่วงล่างดีไม่มีดังนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ